ของการช่วยเหลือผู้ยากไร้กันบ้างค่ะ โดยมูลนิธิ CCF เทศบาลตำบลท่าสุด สร้างบ้านให้ครอบครัวเด็กหญิงยากไร้ป้องกันภัยหนาว มูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำโดยนายสรวิทย์อยู่ศิลป์ผู้จัดการศูนย์ นางสาวสุภาพิสงคำหัวหน้าโครงการพัฒนาเด็ก CCF จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่โครงการ พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสุด ผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาลงพื้นที่กันช่วยเหลือครอบครัวของเด็กหญิงเกวลินมาเยอะ ในการช่วยเหลือสร้างบ้านใหม่ และข้าวสารอาหารแห้ง ครอบครัวของเด็กชายวาริศบ่อแก้ว มอบข้าวสารอาหารแห้ง อาหารเสริม ผ้าห่ม ชุดเครื่องนอน และครอบครัวของเด็กชายสุทธิพงษ์เบชากู ได้รับข้าวสารอาหารแห้ง อาหารเสริม ชุดเครื่องครัว และยาสามัญประจำบ้านค่ะ
สำหรับครอบครัวของเด็กหญิงเกวลินมาเยอะนะครับซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คนครับมีฐานะยากจนประกอบกับกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวครับทางเจ้าหน้าที่ได้ออกสำรวจแล้วพบว่าบ้านที่อาศัยอยู่นี่นะฮะเกิด ผุพังตามการใช้งานคาดว่าในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับก็จะทำให้ประสบปัญหาภัยหนาว โดยมูลนิธิ CCF ในพระราชูปถัมภ์นะครับจึงได้ให้การช่วยเหลือโดยการมอบวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่และทางเทศบาลตำบลท่าสุดครับก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการสนับสนุนด้านการศึกษาครับ